เป็นไงบ้างอะลูก หืม แม่จับตัวดิ เมื่อช่วงบ่ายอะค่ะ พี่อั่งเปาอะตัวร้อนมากเลย แม่ก็เช็ดตัวให้อะนะคะ พอเช็ดตัวแล้วมันไม่คลาย เช็ดยังไงก็ไม่คลายอะค่ะ แม่ก็เลยรีบเลย รีบอุ้มไป ฉีดยาลดไข้ที่คลินิกอะนะคะ ก็ก็ค่อยยังชั่วขึ้นละ คือคงจะเกิดจากข้างในอะค่ะ เนาะ เชื้อมะเร็งมันก็คงจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า ทำให้รุ่มๆร้อนๆหนาวๆอะเนาะ แล้วอากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วย เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอะไร แต่ตอนนี้พี่อั่งเปาดีขึ้น แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่แม่อุ้มลูกพาไปหาหมอ รีบไปกลัวลูกช็อกไง เพราะมันร้อนมากตัวแม่จับดูก็รู้ว่าร้อนมาก แม่ก็เลยรีบพาลูกไปเลย แล้วก็ยังนอนพักอยู่ก็กินยาตามที่หมอยังให้ยาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็นั่งมาดูเด็กสองคน หยุดพักเย็บแมสแป๊บหนึ่งค่ะ อยู่กับลูกบ้าง เนี่ยเหมือนสิบล้อทับไม่ปานเลยสองคนเนี้ย อ้าวนอนตรงนั้นแล้วเหรอคะ มาใกล้แม่มา มาอยู่ตรงนี้ค่ะลูกมา เร็วข้าวหอม มานี่มาลูกมา ฝนตกแล้วก็อากาศร้อนนะคะ ไม่ใช่เย็นเลยเนี่ย ตอนนี้ก็คือร้อนอยู่ พอฝนตกมามดก็มา จานข้าวก็เลยเหมือนสองใบอย่างนั้นนะคะ แม่เอาน้ำรองจานไว้ กลัวมดมากัดลูก อยู่กับลูกบ้างเนาะ ทำแต่งาน คนนี้น่าสงสารที่สุดเลยเนี่ย คนเนี้ย ไม่ได้กอดเลยเนี่ย คนเนี้ย สิงโตน้อยเนี่ย สิงโตไหว้เจ้าของแม่เนี่ย ข้าวหอม คนนั้นก็นอน ค่ะ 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 แม่รักลูกค่ะ อืม ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เรียกข้าวหอมไม่ได้เลย เรียกไม่ได้ค่ะ ถ่ายเขาไม่ได้เพราะเขาใกล้แม่เกินไป แม่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเย็บทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็คือแบบ เออ ห้านาทีสิบนาทีก็มาดูลูกบ้าง พี่อั่งเปายังต้องกินยา แล้วก็กินข้าว ไม่ค่อยกินข้าวด้วยต้องป้อนนะคะ ป้อนอาหารที่เป็นอาหารสำหรับนิ่วโดยเฉพาะนะคะ เขาก็คงเบื่อนะ แม่ก็เข้าใจเนาะ เพราะเขาก็คงเบื่อ แต่ทำยังไงได้อะ มันเป็นอย่างเงี้ย ก็จะต้องทำตามนั้นนะคะ พี่อั่งเปาหันมาดูหน่อยสิลูก พี่อั่งเปานอนไปก่อนนะ พี่อั่งเปาเขายังชั่วแล้วเนี่ย นะ เขายังชั่วแล้ว เดี๋ยวกลางคืนแม่เช็ดตัวให้อีกรอบหนึ่ง พาไปฉีดยา โอ้ยแม่ตกใจมากเลยค่ะ ลืมโทรศัพท์โทรศัพท์ ลืมทุกสิ่งอย่าง นั่งมอเตอร์ไซค์ไปโลดเลย อุ้มลูกปุ๊บนั่งปั๊บไปเลย บอกมอเตอร์ไซค์รอแม่ก่อน โทรศัพท์ก็ไม่ได้ยงได้หยิบอะไรทั้งสิ้น กลัว กลัวช็อกค่ะ เพราะเช็ดตัวก็ไม่ดีขึ้น อะไรก็ไม่ดีขึ้น กลัวช็อกก็เลยไปฉีดยา ฉีดยาก็กลับมาแม่ก็เช็ดตัวซ้ำ ก็ดีขึ้น แหมกะว่าเนาะ น้องๆไปทำบุญแล้วพี่อั่งเปาคงจะดีขึ้น โอ้ยที่ไหนได้ พอส่งน้องไปเรียบร้อยพี่อั่งเปาก็ไข้ขึ้น รีบเลยแม่รีบเลย เห่าใครอีกนะคนสวย พี่อั่งเปาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ พี่อั่งเปานอนเฉยๆ เพราะว่าชีวิตพี่อั่งเปาเขา เขาก็ชอบนอนแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว มาแม่ลูกเขาก็เลยนอน ก็อย่างว่าเนอะอายุก็เยอะแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้อีก ก็ดูแลกันไปจนถึงที่สุด เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวแม่จะแพลนกล้องไปหาสาวน้อย แล้วคนนี้ล่ะคะ อืม คนนี้ล่ะคะว่ายังไงคะ ร้อนใช่ไหม เบาะใหม่ก็เลยเอาวางไว้ก่อนใช่ไหมคะ ร้อนเนาะ อากาศมันร้อนนะลูก พี่อย่างไรก็เห่าแย่เขา แม่ก็จับกล้องไม่ได้หรอก เพราะพี่อย่างไรหันไปหันมาตลอด อยากรู้ไหมคะว่าเห่าอะไร เดี๋ยวแม่พาพาไปดู เห่าเพื่อนค่ะ เพื่อนคนนี้ค่ะ คู่กัด เห่าเพื่อนค่ะ เห่าเพื่อน อยากเห่า ฉันอยากเห่าเธอ นั่น เป็นไงล่ะคะ นั่น ดูตูด ดูตูด เห่าเพื่อน นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพื่อนทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยเห่าเพื่อน เพื่อนก็เบื่อ เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะแม่ห้ามก็เท่านั้นแหละไปหาคนสวยดีกว่าเนาะ แล้วคนสวยคนนี้จะทำอะไรคะ เดี๋ยวแม่จะไปเย็บผ้าต่อนะคะคนสวยต้องกินข้าวเองนะคะต้องดูแลตัวเองนะคะ นะคะต้องดูแลตัวเอง ยกเว้นการอึค่ะแม่ต้องดูแล ถ้าอึทีไรเนี่ยโอ้โหถ้าแม่ไม่ดูนี่คือ เลอะทั้งตัวค่ะต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวตลอด เพราะว่าเวลาเขาอึเสร็จนะนะคะเขาจะย่ำอึตัวเองเหมือนหมุนตัวค่ะยังทำไม่เป็นแต่ถ้าฉี่เนี่ยก็เลอะบ้างไม่เลอะบ้างแล้วแต่สถานการณ์แต่ถ้าอึนี่คือไม่ได้เลยอึต้องอยู่กันเป็นเพื่อนกัน จะได้ยินเสียงอังไลเห่าตลอดเวลานะคะแม่พันไปดูหน่อย ออมซับนะคะ ออมซับคนที่อยู่ใต้ที่นอนเดี๋ยวแม่พาไปดูคนที่ใต้ที่นอน เป่าเต็มค่ะนอนใต้ที่นอนในกล่อง เขาจะมีกล่องใบหนึ่งนะคะนอนอยู่ใต้ที่นอนประจำที่นอนพ่อ นะคะ ที่นอนพ่อ เสียงเห่าน่าเบื่อเนาะเดี๋ยวไปดูก่อน ทำไมต้องเห่าตลอดเวลา รู้ไหมว่า เอฟ ซี เขาคิดถึงอังไลแค่ไหนอะ ทำเป็นหาว ฮะ ทำเป็นหาว หิวข้าวหรือยัง ดูทำท่าเดี๋ยวแม่ก็จะเอาข้าวให้เขาค่ะ มีสติ๊กอยู่เยอะเลยอะนะคะทีนี้เนี่ยอั่งเปาเนี่ยกินไม่ได้แม่ก็เลยจะต้องแอบ แอบเอาสติ๊กให้อังไลกินก็คืออุ้มอังไลเอาไปอยู่ข้างนอกข้างนอกของคือข้างนอกบ้านตรงเนี้ยนะคะอุ้มแล้วก็แอบไปกินกันสองคนแม่ลูกไม่ให้พี่อั่งเปาเห็น กลัวพี่อั่งเปาน้อยใจว่าทำไมกินไม่ได้ โอ้เนาะชีวิตเราอังไลจะได้ยินเสียงพัดลมแม่อยู่ข้างหลังนะคะ พัดลมมันอยู่ใกล้ๆมันได้ยินฮือฮือฮือ เปิดทั้งวันทั้งคืนค่ะตัวนี้ นอนละ ไม่ดื้อละนะที่สาวน้อยละพอแม่ไม่สนใจก็จะสนใจแม่แทน มาทำไมคะ มาเล่นกับพี่อังไลเหรอคะ แม่ถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ได้ส่งคลิปเย็นๆให้เห็นนะคะ นิดนึงก็ยังดีเนาะ ฝนตกเด็กๆก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมกันสักเท่าไหร่นะคะ เสียดายที่แม่ไม่ได้หยิบกล้องมาตอนที่อั่งเปาไข้ขึ้น คือตอนนั้นสติสตังมันไม่อยู่แล้วอะค่ะ สติสตังมันไม่อยู่แล้ว เช็ดตัวก็แล้วอะไรก็แล้ว มัน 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 มันลืมไปหมดทุกสิ่งอย่าง รีบวิ่งเลย หมอก็เคยบอกอยู่อะค่ะว่าถ้ามะเร็งมันก็จะมีในลักษณะของ ของ ของ เขาเรียกว่าอาการมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เหมือนภูมิตกวิตกกังวล หรืออากาศเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้ร่างกายของ ของน้องเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะ แต่ถามว่ามีอันตรายไหมก็ต้องคอยดูกันนะคะ ถ้าไข้ขึ้นเราก็ต้องรีบจัดการในส่วนนี้คือเช็ดเนื้อเช็ดตัว แต่ถ้าเช็ดตัวแล้วมันไม่ดีขึ้น เราก็ต้องรีบทำอะไรบางอย่าง คือแม่ก็รีบเลย พอเช็ดตัวไม่ดีขึ้นแม่รีบไปเลย ไม่รออะไรทั้งสิ้น คนเป็นแม่เนาะ เป็นอย่างนี้ทุกคนค่ะ ไม่ใช่แม่เป็นคนเดียวนะคะ กลับมาที่ที่นอนของตัวเอง เหมือนเขารู้ได้ยังไงอะคะว่าเป็นที่นอนของเขานะแม่ก็งงเนาะ แล้วก็ไม่มีใครอยากไปแย่งเขาด้วย ความที่เป็นน้องเนาะ ไม่มีใครอยากไปแย่งเขา ออมทรัพย์หลับน่าสงสารเชียวเดี๋ยวแม่พาไปดูออมทรัพย์นิดนึงนะคะ ไหนดูสิ อ๋อตื่นแล้วเหรอลูก ตะกี้แม่เห็นหนูหลับค่ะลูก นอนซะนอนซะไม่ต้องเดินมาหาแม่นะคะ แม่ถ่ายคลิปเฉยๆค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปเย็บผ้าต่อแล้วนะคะ กินข้าวกินปลากันนะลูกนะ นะคะ มดมาค่ะ แม่ก็เลยจะต้องวางจานข้าวไว้แบบนี้เนาะ มีน้ำอยู่เนี่ยค่ะ มีน้ำอยู่กลัวมดกัดลูกด้วย แม่จะใช้ช็อกก็กลัวแบบ กลัวลูกมันย่ำแล้วไปโดนช็อกโดนอะไรแล้วก็เอามาเลียเท้าอีก กังวลไปหมดค่ะ กังวลไปหมด กลัวแบบว่าช็อกไปโดนเท้าลูกแล้วลูกเอามาแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ทำให้สารเคมีเข้าปาก กังวลไปหมดเหมือนคนเนาะวิตกกังวลมาก แม่เคยเป็นแพนิคนะคะ เป็นโรควิตกกังวล แม่ก็พยายามจะให้ตัวเองคลายตรงนี้ไปสักหน่อยนึงเนาะ คือคือไอ้ตรงนั้นก็ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ กลัวจะเป็นอย่างนี้ กลัวลูกจะเป็นอย่างนั้น กลัวจะโดนสารเคมี กลัวจะอะไรสารพัด เนี่ยคนเป็นแม่ นะคะ แม่จบคลิปวันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะกลับไปเย็บแมสฝากบอกนะทุกคนที่รอแม่ในการสั่งแมสนะคะ แม่ทำช้านิดนึงให้รอแม่นะคะ แม่ก็เลยบังคับให้ทุกคนว่าอย่าเพิ่งโอนสตังมาให้รอแม่เสร็จก่อน พอเสร็จปุ๊บก็โอนมาเลย ถ้าโอนมาก่อนเดี๋ยวแม่ไปเปย์ลูกหมดนะคะ โอนไปก่อนเดี๋ยวแม่จะเปย์ลูกหมด ซื้อนู่นซื้อนี่เห็นขนมอะไรก็อยากจะซื้อให้ลูกทาน อยากให้ลูกอยากให้ลูกกิน ในบ้านไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ข้างนอกนี่สิ วิ่งกันมาตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมด บางทีก็ไม่ได้หิ้วมือถือไปก็ไม่ทันได้ถ่ายคลิปมาดู เจ้าตัวเล็กๆตอนนี้ก็คือเต็มเลย ไลมาใกล้ๆแม่มา มาตรงนี้มาคนเก่งเร็ว เร็วมาคนเก่งแล้วมาดูใกล้ๆสิคะคนเก่งมาเร็ว มาหาแม่ก่อนเร็ว พี่อั่งเปายังมาหาแม่เลยเร็วนี่ไงพี่อั่งเปาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เร็วอังไรไม่มาอยู่เหรอคะงั้นแม่รักพี่อั่งเปานะคะโอ้ยรักจังเลยรักพี่อั่งเปาจังเลยมาแล้วเห็นไหมคะโอ้ไปโวยวายคนอื่นนิสัยไม่ดีนะคะลูก อ๋ออ๋อหนูไม่ชอบใจเขาค่ะแม่อ๋อค่ะค่ะค่ะเขาสวยกว่าหนูค่ะแม่อ๋อค่ะลูกค่ะ แม่ก็พูดไปเนาะ อืมคลิปยาวเกินละเดี๋ยวแม่ต้องลาด้วยแม่สาวน้อยร้อยช่างคนนี้นะคะแล้วก็นี่เจ้าสิงโตนะคะ สิงโตไหว้เจ้าของแม่นะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เอ็นดูแม่เอ็นดูเด็กๆนะคะบ้าน Cat Hero แม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณให้แม่รู้ว่าการให้เป็นสิ่งที่งดงามเสมอแม่ได้รับการให้จากทุกๆคนในวันนี้แม่รู้สึกตัวเองมีค่ามากขึ้นมากมายเลยค่ะแม่รู้สึกว่าสิ่งที่แม่ได้ทำไปเนี่ย อืมมันมีค่ามากๆนะคะมันมีค่าจริงๆแม่กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณด้วยหัวใจจริงๆเลยนะคะแม่สัญญาว่าแม่จะเลี้ยงลูกๆอย่างดีที่สุดนะคะด้วยชีวิตของแม่เอาชีวิตแม่เป็นเดิมพันนะคะ สู้ค่ะ ข้าวหอม นี่ที่ทำหู ข้าวหอมดูหน้าไหนนี่หน้าเหมือนโกรธใครมาคะลูกอ๋อไม่พอใจค่ะ ไม่พอใจทุกคน โอเคนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ